เฮ้ย ทุนหายอีกแล้วทุนหายอีกแล้วเร็ว
ไม่ใช่ของพี่แต่อันสุดท้ายอันอันแรกอันสุดท้ายเนี่ยเออ
มาถึงก็เยอะเลยเว้ย ตีมาหมดอีกแล้วตีกดเลยป่ะ
มันดับของมันไปเอง
เอาแล้วทำไง เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง จุบ อืม เลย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 วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปไปพอออกแล้วออกแล้วออกแล้วพอ พี่แจ๊พี่แจ๊
อ่าครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Kru Tee love fishing ทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ครับพาเพื่อนๆมา อ่าชมบรรยากาศนะครับการตกปลาที่บ่อตกปลาหนองหนูนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นครับต้องบอกก่อนครับว่า ถ้าพูดถึงบ่อตกปลาหนองหนูนี้นะครับ ถ้าถามนานานักตกปลาแถวแถวพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์ครับแทบจะอ่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จักหมายนี้เลย นะครับ ก็ หมายนี้นะครับก็จะเปิด อ่า ปีละหนึ่งครั้ง นะครับเราก็จะเปิดในช่วงอ่า อ่าช่วงสิ้นปีของทุกๆปีเลยนะครับ แล้วก็ อ่าปีนี้ก็เช่นเคยครับปี หกเจ็ด นะครับเราก็ได้มีโอกาสมา อ่าสัมผัสบรรยากาศอีกปีหนึ่งนะครับ ก็จริงๆ วันนี้ผมเนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับ ก็ประมาณ อ่าบ่ายโมงครับ สิบสามนาฬิกานะครับ แล้วก็ อ่าจริงๆทีมงานของเราเนี่ยมากันตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับ ก็ อ่า พอช่วงที่ อ่าเราไม่ได้มาครับ เราก็ได้ติดต่อกันตลอดครับ ก็ได้ข่าวว่าช่วงเช้าเนี่ยปลาอ่าเริ่มเข้าค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็ พอพอวันเนี้ยเรามีผลงานแน่นอนละทีมทีมงานของเรานะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เรามารอลุ้นครับว่าในส่วนของตัวผมแล้วก็อ่าของทางทีมงานเนี่ยจะมีผลงานเพิ่มขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชม อ่ากัน อีกกี่แต้มครับ จนกว่าจะถึงตอนเย็น นะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเราไป อ่ารอชมบรรยากาศแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อทีมงานครับว่าว่าว่าวันนี้เรา อ่ามีใครมากันบ้าง นะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ อ่านี่นะครับ คนแรกนะครับ อันนี้คือพ่อพ่อผมเอง นะครับนี่ครับมากันตั้งแต่เช้านะครับ คนแรก คนที่สองครับนี่ครับลุงนันครับโชว์โชว์นะครับลุงนัน นะครับแล้วก็นี่ครับสี่เสียลุงนะครับ เสียลุงนี่มาจากอีสานโดยตรงครับ บินตรงมาเลยนะครับ ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ อ่าอยู่ทางนู้นครับป้าแต่สายซิ่งนู่นครับ นั่งอ่าตกสปิว อ่าระหว่างรอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหมายโดยรวมของอ่าบ่อตกปลาหนองหนูนะครับ ก็ เรามากัน เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ จริงๆบ่อเปิดตั้งแต่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวมาดูครับวันที่สามของ ของบ่อหนองหนู ผลงานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอชม ตอนเย็นครับ
โอเคมาละ เดี๋ยวเก็บไปบรรยายเองนะ
เอาเฮ้ยของกูนี่หว่า
บ้าบีจีมีด้วยเหรอของนั้นนะ
เอ
เอ
อ๊
ซูมไม่ได้เหรอตี
อ้าวของไอ้ลุงนี่หว่า
ได้แค่
ของนานาด นาด
อ้าว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว อะไรมา
โดนไปไหม
โดนโดนไหมดูดิ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เช็คสายก่อนดิ ตีมองเห็นทางเห็นเส้นอ๋อไปดูแล้วโอเค ไม่ต้องเอาขึ้นมาเด้อคนอื่นนะ
อืม มันขี้เกียจ
เกียดตี
ยังไม่เห็นคันเลยเนี่ย ไอ้ยังไม่เห็นเชือกเลยเนี่ย
น่าจะเป็นโฉมงามป่ะ
ฮะ
อยู่ข้างหน้านี่เนี่ย
เอา
มาถึงก็เยอะเลยเว้ย ตีมาหมดอีกแล้วตีกดเลยป่ะ
มันดับของมันไปเอง
เอาแล้วทำไง
โอ้ยลืมเบ็ดพี่ลุง
โอ้โห
ดูงานเอาขึ้นก่อนดูงานเอาขึ้นก่อน
มีป่ะ
หนีดิ
ก็เอาขึ้นเลยติ
ขึ้นเลยแล้วมันติดอ่ะ
เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยลุงเดี๋ยวติด นี่มา
ยาอะไรล่ะ
ปล่อยมันติดเลย
โฉมงาม ดึงมาดึงมา
อ่า
มอเตอร์ถ่ายให้
เอาของลุงมาด้วยเนี่ย
ไหนอะของพี่ลุง เนี่ยคันนี้ไง
แล้วสีเขียวอ่ะ
นะ
เอามันดับแล้วมันตัดเลยเหรอตี
มันไม่ตัดแล้วมันมันถ่ายอยู่
เอ้าอ๋อ
แล้วก็จะแตะกันไป
โอเคโอเคนี่อันนี้อันนี้อยู่นี่
แล้วเนี่ย มาปวดที่หน้า
อ่ะมาครับแต้มแรกครับนี่ครับ
ถังแตกจะน้ำหมดก่อน
อ่ามาถึงครับมาถึง เลยครับหนึ่งแต้มครับนี่ครับ อ่าโลนิดๆเกือบสองโลครับ
เอาไปให้มันคุ้นน้ำก่อน
โอเคครับเดี๋ยวชมกันต่อครับ
อันนั้นอยู่ไหน
ไปครับทุนครับทุนครับ
ทนทน ไหนล่ะยังไม่เห็นคุณเลย
ยังไม่เห็นนะเนี่ยมันต้นไม้มาก่อน สองเมตรอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมานี่แล้วนี่
เออมางี้เขาอีกชั่ว
นี่ครับปลาแตสายซิ่งครับปลาแตสายซิ่ง
ขึ้นเลยปะเนี่ยบ่ายสามแล้ว ขึ้นเลยไหม
อ่าคันนี้เป็นทุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่า
ไปสามลูกเดียวก็ห้าโมงแล้วนะเจ็ดลูกเดียว
อ่า ปลาอะไรนะครับ
เออ เปลี่ยนก็เป็นหมดอ่ะ
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนกันหมดเลย ทุกคนหนึ่งสองสาม รอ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  มุดหมดแล้วได้ได้เก็บ
เดี๋ยวลุงวะลุงนัทเอาสวิงก่อนดิ
คุยอยู่ไหนวะอืมเดี๋ยวข้ามสี
เดี๋ยวรอชมครับ มาครับมาแล้วครับ
ใช้สามเด้อสี่โล
เออบีซีเข้าไป
ใช้สามใช้สี่
หอบเลยว่ะเจ๊
มาแล้วครับ
ไปสองไปยี่สกว่ะ
ยังครับยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมโอ้ย
โอ้ยยี่สกจริงๆเฮ้ย
ยี่สก
ยีสกครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ครับมาดูไซส์
ใหญ่ครับ สอง สามอ่ะ
อือหือ
สามสามสามแค่สาม
สองก็พอแล้ว
สามเอาจริงๆ
ยังครับยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม
โอ้หางนี่เป็นในนั้นเลยวะ
อ้าว
ยัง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 ไม่ยอมยังไม่ยอม
ยังครับยังครับ
ยังไม่ยอม ยอมแล้วแน่ยอมแล้วยอม ใจเย็นใจเย็นนะใจใจเย็น เฮ้ยมันไม่มุดอย่างนั้น
ยอมไม่ยังครับ
อืม ไม่ยอมยอมอ่ะ
เอาครับ เรียบร้
เรียบร้อยครับใช้สามใช้สี่
อยครับ
หกสามไม่พลาด
อ่าเดี๋ยวมาขึ้นมาดู ข้างบนครับ ตามมาครับตามมา อ่า
นี่กำลังเข้ากล้องเย้
นี่ดูครับดูครับ
แม่ โอ้โห อ๋ออ๋อหลุมดินเฮ้ย
อ่าโอเคครับดูครับ
โอ้เต็มเม็ดอ่ะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่
เก็บ
ไซส์ใหญ่ครับ
ที่ตับหวาน
อ่าโอเคครับเดี๋ยวรอชมแต้มต่อไปครับ
ลงล้ม เฮ้ย
เออทุนหายไปหายไปแล้ว
ทุนหายอีกแล้วทุนหายอีกแล้วเร็ว
ไม่ใช่ของพี่แต่อันสุดท้ายอันอันแรกอันสุดท้ายเนี่ยเออ
เอาเหยื่อท่าเตียนเอาอีกแล้วเออต่อท่าเตียนเอาเหยื่อท่าต่อเหยื่อเสียต่อกินด้วยเว้ย สูเสียต่อสูเสียต่อ เอาอีกแล้ว
หายครับปลาแตสายซิ่งเลยครับ
ของอาจารย์ต่อของอาจารย์ต่อ
เอ๊ะจริงๆตีต้องเยอะเนี่ยตัวเนี้ยนะเป็นคนตีเนี่ยนะ
เหยื่อดีเว้ยเหยื่อดีเว้ย
ไม่ใช่ของพี่แต่
อืมตีเนี่ยเป็นคนตี
อันนี้ต้องนานแล้ว อันนี้ต้องนานแล้วริมเนี่ย
โดนโดนไปแล้ว
ไปกันลูกไปอีกลูกแล้ว
โดนโดนกันโดนกัน
อันไหนวะ จะได้เห็น
นะครับ
อันไหน
ไม่ใช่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 คันนั้น
นี่นี่คันนี้นี่
นี่กับทางริมนี่แหละ
นี่นี่
ไม่ไม่ไม่หนูต้องตีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวอันเนี้ย
นู่นนู่นฝั่งนู้นนู่นนู่นฝั่งนู้น
แล้วมันทำไม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เออฝั่งนู้นนู่น ไม่ใช่เอาวางไว้อันเนี้ยไม่เกี่ยวสองอันเนี้ย
นี่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนป้าเปลี่ยนป้า
อ่าแล้วพัดเนี่ย
แล้วนี่มันหย่อนจังเลย
เอามันก็หย่อนดีตีทุ่น
เอาแล้ว ลูกเนี่ยลูกมันจับอันนี้
หาลังปลาไม่อยู่
เหยื่อท่าต่อ ต่อท่าเทียนเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเหยื่อปลาจีนนะเอา
เอ้ยมันไม่ปลาจีนที่มันยี่ตกอะดิ
เหยื่อปลาจีนที่สกกินเฮ้ย
โอ้เสียงดังว่ะเนาะ
เดี๋ยวต่อ ไปให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
นี่นี่ ขวาซ้ายซ้าย
ตายแล้ว
ลอกหนัก
ลอกหนัก
มันติดอะดิ
เยอะไม่ไหวอ่ะย่อลอกมันหนัก
ไอ้นี่ไม่ได้ดูเลย
ไม่ใช่ผมมีกดอนาถอีก แม่มันแก๊ก
มันเพิ่งเดินมากูให้มึงมาจับเองเนี่ย มันจับคันนี้นี่นี่คันมันยุบ
ใช่จับคันนี้ผมลากจากคันนี้มานี่เนี่ยผมไม่ได้
เออปลามันวิ่งปลามันวิ่ง
ปล่อยไม่เคยดึงทำไมแล้วปล่อยให้เขานั่นเออมันดึงไม่ได้
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ลอกมันหนักนี่
ปลามันใหญ่มั้ง
อุ้ยใหญ่
สบายเลยยี่ตก
ยีตกยีตก
มันม้วนม้วนมา
มันม้วนมันม้วน โอ้แล้วมัน ลอยดีมาด้วยเนี่ยของไอ้ลุงเนี่ย กระปิวมาด้วยอ่ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไร
เอออย่างนี้ไม่ดิ้นแล้ว ว่าใหญ่อะ
ไม่เป็นไร เออว่าแล้ว
มาครับอีกแต้มหนึ่งครับ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาแกะก่อน
อ่ามา
อ่า ทิ้งทิ้ง
มาครับอีกแต้มครับนี่ครับ
วางวาง เอาผ้ามาเอาผ้ามากดไว้กดไว้อย่ามันดิ้นมันจะพันเยอะ
นี่ครับ นี่ครับไซส์ ไซส์สองครับไซส์สอง
เล็กกว่าเมื่อกี้นี่เหรอ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปครับ
ออกแล้วออกแล้ว
เอาเลยขึ้นมาเลยเสียเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาน้อยปลาน้อย
มีตัวป่ะ
ปลาเราดูคัน
มีปลานั่นตะเพียน เอาไปละ
เฮ้ยไปแล้วเร็ว
ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง จุบ อืม เลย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 วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปไปพอออกแล้วออกแล้วออกแล้วอ๋อมันโดนดีแล้ว เอาโดนคันนู้นไปแล้วนะคันแรกอะ นั่นเฮ้ยเป็นคนตัวเดียวกันมั้ยน่ะ
พี่ลุงมั้ย ไหน
เอาอีกคันนึงอีกคันนึงเร็ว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 เอาตีจับไปแล้วอีกคันนึงเอาอ้าวนาน มันโดนของตีป่ะ พันเหรอ
เก็บอยู่แล้วก็คันยาว
ตีมันนั่นไปแล้วนะไม่เป็นไรใช่ไหม
เอานิ้วนิ้วแตะที่จอแต่มันก็ติด
โอเค
ไม่ได้ล้างจะล้างอยู่ล้างได้ตัวสองตัวเอง
โอ้โดนกันเลยว่าแล้วพักเดียวเอง
อ่ะไปโดนคนดูเลย
พี่แจ๊พี่แจ๊ เอาคันนี้เอาก่อนคันนี้เอาก่อน เรียบร้อยครับ
นะครับมาอีกแต้มนึงนะครับ อ่านี่ครับดูครับไซส์ นะครับ สองโลกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปครับ เดี๋ยวเราแกะกันก่อนครับ อ่ามาอีกแล้วครับมาอีกตัวนึงแล้วครับ
นั่นถอยแค่พื้นที่ ตัวพี่นันเอ้
ไปแล้วครับ
ยหนูไม่ได้แกล้งไงนะพี่นันอ่ะ
ก่อนกลับครับก่อนกลับครับ
ตัวเล็กเหรอควงมาเลยไง
ว่าตัวเล็กนะ
ไซส์สวยครับไซส์สวยครับ
ไหนเนี่ย โอเคโอเคโอเค
นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวครับก่อนกลับบ้านดูครับจะมีอีกสัก อ่าแต้มให้ชมไหมนะครับ
ไม่ต้อง
อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับอ่าแดดร่มลมตกแล้วนะครับก็ อ่าเป็นเวลาพอสมควรครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันวันนี้นะครับอ่าตั้งแต่เช้านะครับ มาดูครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเป็นของพ่อนะครับ นี่ของพ่อ อ่าเดี๋ยวขึ้นมา เป็นยี่สกนะครับ
อืม
ยี่สก
ถวาย
ห้าครับแล้วก็สวายหนึ่งครับดูครับ
สบายเลย เอาไว้กันแหละ
อ่านี่ครับ อ่าสวายอ่ายี่สกห้าสวายหนึ่งครับก็ไซส์สวยๆครับอ่าเดี๋ยวมาดู
ปล่อยเลยพี่นันปิดเออนั่นแหละ
เดี๋ยวมาดูอีก นะครับยังไม่หมดครับอ่าดูของลุงนันนะครับ
ลุงนัน
นี่ของลุงนัน นัน
เอาเท่าไหร่จำไม่ได้
ห้าตัว
ฟังเป็นฟัง
อ่านี่ครับขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
มา ปึ๊บ
อ่า
ลุงนันปึ๊บ
อ่าเดี๋ยวดูชัดๆอ่านี่ครับของลุงนันนะครับ
ไม่ได้แล้วไม่มีอะไรใส่แล้วตายเมื่อวานก็ตาย
ลุงนันยี่สก ห้าตัวนะครับนี่ไซส์ครับ ไซส์ก็เอายี่สกสี่นะครับมีกระโห้หนึ่งนะครับนี่กระโห้กระโห้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับของอีก อ่าหนึ่งกระชังครับของป้าแตสายซิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวดู
มีเยอะหน่อย
ยกคนเดียวก็ปิวแล้วเนี่ย
อืม
นี่ครับป้าแตสายซิ่งครับ อ่า
เฮ้ย
โอ้ตัว
อ่านี่ครับดูครับ
เฮ้ยหลายตัวนี่ว่ะ
ยีสกนะครับยีสก
สวาย
ใหญ่ๆ สี่ครับมีสวาย
เฮ้ยทำไมหนูได้แต่ตัวใหญ่วะ
หนึ่ง นะครับก็อันนี้เป็นผลงานรวมของ
เดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหมด
อ่าทีมงานครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งครับของพี่ลุงนะพี่ลุง
ไปแล้ว
อ่าหนีกลับไปแล้วนะครับก็พอได้ครับได้หลายตัวอยู่นะครับก็โอเคครับสำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับวันที่สามของ อ่าบ่อตกปลาหนองหนูก็ถือว่า อ่าผลงานเป็นที่น่าพอใจ ก็โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้า มีโอกาสมาเยี่ยมชมใหม่ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปครับ